受けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะเราอยู่กับเขตศึกดวลในที่สุดรอบชิงชนะเลิศครับ NoBodyX ปะทะ BIGPAPA นะครับจังหวะนี้เปิดไปก่อนเลยครับแฟลชประกายแสงของพี่บัสครับโจมตีคลื่นแสงไปตรงนี้ระเบิดแฟลชแล้วมีการไล่ ulti จาก Goketsu เตะไปทั้งหมด เก้าสิบสอง ล้าน damage โอ้แม่เจ้าโคตรเลยจังหวะนี้ราชาทะเลลึกไปอีก สี่สิบห้า ล้าน damage ติดกัดก่อนไป สี่ ตัวซ้อนนะโอ้ไม่ธรรมดาจริงๆนะตรงนี้นะเชิงเทียนไล่ตีหนึ่งทีแค่ทีเดียวเองเหรอได้ลูกไฟมาใช้แล้วฟินิกแมนวีหกดิ่งเวหาจากการไล่ ulti จากระบบใหม่แล้วจังหวะนี้ Goketsu เตะไปตรงนี้อีกทีหนึ่งครับแรงจัดๆและคืนซูเปอร์ทะเลเขาตื่นตื่นไปมาอีกแล้วครับอัดกับเทิร์นบัคเคิลไปอีกสี่ล้าน damage ครับไปตรงนี้ครับเกโร ulti ครับติดใบไปก่อนเปิดทุกตัวก่อนได้เปรียบทุกประการจริงๆครับแล้วก็เกียโรได้ไล่ ulti คืนกลับมาครับฝั่งบิ๊กป้าบ้าตรงนี้ครับคืนซูเปอร์ทะเลเขายัดหน้ามาอีกทีหนึ่งเอาละครับตรงนี้ติดใบครับเป็ดประกายแสงครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อจริงๆครับตรงนี้แซ่ฟ้าทลายภูเขามาเตะมาแรงเหมือนกันนะสิบล้าน damage ครับแล้วนีกาซานายมาครับจังหวะนี้อาวุธ 3 ดาวเช่นกันยี่สิบแปดล้าน damage ยังไงต่อครับตรงนี้ครับเฉิงเทียนไล่ตีครับของฝั่งพี่บัสครับแล้วเฉิงเทียนไล่ตีไปทีหนึ่งครับโอ้แล้วอีการะเบิดแล้วครับแล้วก็ฟินิกฆ่าไปกินแล้วอีการะเบิดหลังจากที่อีการะเบิดก็เกียโรเกียโร ulti ยัดหน้ามาอีกทีหนึ่งตรงนี้ครับมาแล้วครับเดี๋ยวฮิวครับเพราะว่าเกียโรเกียโรพี่บัสติดใบนั่นเองครับแล้วเชิงเทียนไล่ตีครับเชิงเทียนไล่ตีไปอีกทีหนึ่งครับโอ้ stat พี่บัสอย่างแรงครับผมบอกเลยครับโคตรแรงครับตรงนี้ฮะแล้วแซฟาทลายภูเขาจากบิ๊กป้าป้ามาอืมร้อยยี่สิบสามล้าน damage หรือเปล่าหรือว่าสิบสองล้านวะนั่นนี่ฮะอีกาพี่บัสถึงกับระเบิดเลยครับไม่ธรรมดาจริงๆครับไม่ธรรมดาเหมือนกันครับเชิงเทียนไล่ตีมาเชิงเทียนไล่ตีคืนกลับมาเช่นกันฮะแล้วอีการะเบิดแต่ว่าฝั่งพี่บัสได้ ulti ไปก่อนครับตรงนี้ครับโอ้โหติดโล่กันไป สามสี่ ตัวฮะติดโล่ทุกตัวเลยฮะโอ้โหนี่ฮะโอ้ไม่ธรรมดาครับ ติดโล่ทุกตัวนะฮะโอ้โห stat มันต่างกันเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยตรงนี้ครับโล่หาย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 ทั้งทีมครับแล้วก็เป็นฟินิกแมนครับตีธรรมดาไปแล้วไล่ ulti มาเลยครับเตะไปตรงนี้ครับปึ๊บไป ติดโล่ไปสองตัวแล้วนีกาตนายไป แรงจัดๆตรงนี้แต่ติดพิษไปแค่ตัวเดียวยังไงต่อครับตรงนี้ครับคืนซูเปอร์หรือเปล่าไม่ใช่ครับติดใบอยู่ครับบิ๊กป้าป้าแล้วมีการไล่ ulti เตะลูกเตะตะโกเกสื่อมาอืมติดโล่ไปหนึ่งตัวแล้วนีกาซานายใส่แฟดประกายแสงแฟดประกายแสงติดโล่เช่นกันครับเอาแล้วครับตรงนี้มันจัดๆแน่นอนครับเชิงเทียนไล่ตีมาตรงนี้ เชิงเทียนไล่ตีมาอีกทีนึงแล้วเชิงเทียนไล่ตีคืนกลับมาเชิงเทียนไล่ตีคืนกลับมาอีกทีนึงแล้วอีการะเบิดไปเลยครับ ulti จะเกโรเกโรตรงนี้ไม่มี damage เพราะติดโล่อยู่ทุกตัวนั่นเองฮะแต่ติดป้ายตอนนี้ติดป้ายเกือบทุกตัวครับยกเว้นเกริวกันชุบแล้ว นี่ฮะ Goketsu ไม่ โดนติดใบอยู่ฮะเลยเข่าธรรมดาไปครับตรงนี้ครับโอ้โหแล้วโลหายโลหายมาจังหวะนี้ครับโลหายคืนซูเปอร์เตอร์เข้ายัดหน้าไปตรงนี้ครับโอ้โห เกริวกันชุบถึงกับติดโล่ครับเชิงเทียนไล่ตี Goketsu ไปหวันเลย <laughs> โคตรแรงฮะแล้วเชิงเทียนระเบิดอีกครับตรงนี้ฮะนี่เชิงเทียนระเบิดมาครับเอาละครับตรงนี้เกียโรครับไม่ได้ไล่ ulti นะนี่ฮะฟินิกแมนตีธรรมดามาครับฟินิกแมนโดนเชิงเทียนไล่ตีเชิงเทียนระเบิดครับแล้วก็ไม่มีการไล่ ulti เพราะว่าวิกกี้ติดติดพิษกัดก่อนจากไอ้นี่ไปนะราชาทะเลลึกครับสนามแรงบิดมามีการไล่ ulti กันเกิดขึ้นครับโอ้ราชาทะเลลึกไปหวัน แล้วหืมโคตรแรงครับตรงนี้ครับราชาทะเลลึก ulti ไปแล้วต่อยธรรมดายัดหน้าไปที่ฟินิกแมนอีกทีนึงแล้วเชิงเทียนไล่ตีฟินิกแมนต้องลงไปนอนกองกับพื้นอีกเช่นเคยแล้วสนามแรงบิดมาตรงนี้ครับไล่ไล่ ulti มาครับนี่เพิ่ง turn แรกนะครับ นี่เพิ่ง turn แรกนะครับขึ้นซูเปอร์เทเลโคดื้อดื้อตือดื้อมาแต่เกียวโรบิ๊กปาป้าติดใบอยู่เลยฮิวตัวเองขึ้นมาครับเลือดเต็มอีกรอบนึงแล้ว Goketsu กลับมาที่สนามรบเอาละครับตรงนี้แฟลชประกายแสงก็กลับมาเช่นกันแล้วแฟลชประกายแสงฝั่งพี่บัตติดใบอยู่เลยตีธรรมดาไปแล้วมีการไล่ ulti จาก Goketsu เตะไปตรงนี้ครับหายไปคู่เลยครับนี่ฮะนี่กาซันในอัดกระทึงบัคเคิลกำแพงแตกพื้นแตกกันไปครับติด ติดพิษแล้วคืนซูเปอร์เทเลเข้ายัดหน้าไปอีกทีนึงฮะแล้วนี่กาซันนายมาอีกแล้วครับผมแต่ติดโล่ฮะ ยังไงครับตรงนี้แฟลชประกายแสงโจมตีขึ้นแสงมาครับบิ๊กป้าป้าระเบิดแฟลชแล้วก็ยังไงต่อครับปึ๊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 บตึ๊บแล้ว Goketsu กลับมาแล้วหูแล้วระเบิดแรงจัดๆทำให้ราชาทะเลลึกไปหวันอีกทีหนึ่งแล้วเกียโร ulti ยัดหน้ามาตรงนี้ครับเอาละครับนี่ฮะโอ้โหแล้วระเบิดระเบิดเรื่อยๆฮะตรงนี้ปึ๊บมาแล้วยังไงต่อฮะโอ้โหไปหวันหนึ่งตัวแล้วแซฟาทลายภูเขามาอีกทีนึงยังถึกอยู่ฮะโอ้โหเลือดพี่บัตเยอะจะจัดแซฟาทลายหินไปอีกทีนึงครับตรงนี้ครับเกลูกันชุบไปหวันแล้ว ulti จาก ราชาทะเลลึกมาตรงนี้ติดกัดก่อนครับสำหรับฝั่งพี่บัตเอาละครับแล้วจะเอ๋ตัวเองขึ้นมาแล้วโดนอีกทีนึงครับโอ้โหไล่ ulti เยอะจะจัดครับตรงนี้ไม่เกรงกลัวใจใครไม่ไม่เกรงกลัวนี่ฮะโอ้โหดูเดือดไม่เกรงใจใครจริงๆฮะ ต่อยเรื่อยๆอย่างนี้เลยฮะคืนซูเปอร์เทเลเข้ายัดหน้าคืนกลับไปครับเอาละครับเป็นฝั่งพี่บัสได้สวนคืนบ้างครับเตะธรรมดาตีธรรมดาแล้วแซฟาตะไลภูเขาตรงนี้ครับไปหวันครับเกลูไอ้เกียโรเกโรครับตรงนี้แล้วนี่ฮะนี่กาซานายมาอีกแล้วฮะไปหวันครับสำหรับ Goketsu ครับเหลือแค่สองตัวกับโอ้โหแล้ว พิษแรงจัดๆจริงๆครับระเบิดจากพิษแซฟาตะไลภูเขาแบบประกายแสงไปหวันครับแล้วใจเอ๋ตัวเองขึ้นมาตรงนี้คืนซูเปอร์ยัดหน้าไปเอาละครับจะลดเลือดของราชาทะเลลึกไปเรื่อยๆครับด้วยคืนซูเปอร์อีกทีหนึ่งครับเอาละสนามแรงบิดไปตรงนี้แล้วคืนซูเปอร์ยัดหน้าไปครั้งที่สามโอ้โห มาครับตรงนี้ครับเกียร์โรติดใบอยู่ก็เลยฮิวไปครับแล้วฟินิกแมนลุกขึ้นมาพร้อมกับสนามแรงบิดฟินิกแมนครับจะใช้ ultimate หรือไม่แต่ไม่มีลูกไฟใช้แล้วครับเลยตีธรรมดามาแล้วมีการไล่ ulti จากราชาทะเลลึกมาอีกแล้วครับแฟลชประกายแสงลงไปนอนกองกับพื้นเรียบร้อยแล้วเกิดขึ้นมาใหม่จะเอตัวเองแล้วต่อยธรรมดาไปครับต่อยธรรมดาก็แรงจัดๆแล้วครับทำให้ฟินิกแมนลงไปนอนอีกรอบหนึ่งครับและเข้าสู่ turn ที่สามแฟลชประกายแสงโจมตีคลื่นแสงด้วย ultimate skill อาวุธ 3 ดาวสุดหล่อเท่ตรงนี้ระเบิดไปเหลือแค่ฟินิกแมนตัวเดียวซึ่งก็ตุยไปครับ เรียบร้อยครับเป็นพี่บัตนะครับได้แชมป์เขตศึกดวลไร้ที่สุดประจำสัปดาห์นี้ครับถ้าชอบยังไงกดไลค์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับผม